สาธุทุกคน แสนดีสาธุก่อนลูก แสนดีสาธุ สาธุ ป้า บาดนี้ ไปแม่ ไปเลย หำ หำ เท่าใด 5,000 อันนี้ 10,000 ได้บ่
ได้
ได้เนาะ ไป
เฮาออกไปให้ไกลๆ เด้
เออ ออกไปไกลๆ เลย แล้วมาเอาอีก
ใช่
โอ้ ชื่อหยัง
โคโล
โคโล ชื่อโคโลบ่
โดย
มื้อนี้ได้เท่าใดแล้ว
ยังบ่ฮอดแสนเลย
ยังบ่ฮอดแสน
โดย
เอาเก็บไว้ไสบัดนี้ ฮะ เอาเก็บไว้ไสบัดนี้ ป้า โอ้ เก็บใส่ถุง ใส่ถุงไว้ บ่าวโคโล ป.2 แสนดี บ่าวโคโล ลอยกระทงทุกคนที่ท่าแขก กระทงเรา ไปเดี๋ยวเราเซ็ โอ้โห เละมาก มันเละมากเลยนะ อ๋อ มันเปื้อนมากเลย มันเป็นดินธรรมดาทุกคน เออ เละมากทุกคน เจ้า ลงนี้เลย ฉากหลังเป็นไหลเรือไฟนครพนมทุกคน โอ้ กระทงสาย ป่าเด็กน้อย <laughs> แม่ๆ มาดูสิ มีเด็กด้วย เด็กน้อยนะ รับจ้างเอากระทงออกไป <laughs> เออ เห็นไหมทุกคน มีเด็กน้อยด้วยนะ รับจ้างเอากระทงออกไปทุกคน ไป เออ
ลอยบ่ ลอยบ่ มาเลยเด้อ
ลอยบ่ ลอยบ่ มา เอา ไม้ขีดได้สาว สาธุทุกคนนะ แสนดีสาธุก่อนลูก แสนดีสาธุ สาธุ ป้า บาดนี้ ไปแม่ ไปเลย หำ หำ เท่าใด
5,000
5,000 อันนี้ 10,000 ได้บ่
ได้
ได้เนาะ ไป
เฮาออกไปให้ไกลๆ เด้อ
เออ ออกไปไกลๆ เลย แล้วมาเอาอีก ระวังตกได๋ พุ้นน่ะ อันถือไปดู โอ้โห เออ คือไฟดับซะ ไฟคือดับซะ ไฟคือดับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย มาเบิ่งหน้าใกล้ๆ ดู ປ.ใดนี่
2.
ป.2
โดย.
ຄືເກັ່ງແທ້ອັນນີ້.
ໃຈ.
ໂອ້ ຊື່ຫຍັງ?
ໂຄໂລ.
ໂຄໂລ ຊື່ໂຄໂລບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ໄດ້ເທົ່າໃດແລ້ວ?
ຍັງບໍ່ຮອດແສນເລີຍ.
ຍັງບໍ່ຮອດແສນ?
ໂດຍ.
ເອົາເກັບໄວ້ໃສບັດນີ້? ຮະ ເອົາເກັບໄว้ໃສບັดນີ້? ປ້າ โอ้ เก็บใส่ถุง ใส่ถุงไว้ ບ່າວโคโล ป.2 ซั่นดิ ບ່າວโคโล ຂອງເຮົາໄຟດັບແລ້ວ <laughs> โอ้ยเนาะ ไป เด้อ ทุกคน เด็กน้อยนะ เด็กน้อยมารับจ้างหาเงิน หาเงินนะทุกคน 5,000 น้องบอกว่าเท่าไหร่ 3,000 5,000 5,000 เอาให้ไป 15,000 นะ ไฟดับจ้อยของเฮา บ่เป็นหยังนะ มาลอยกระทงครั้งแรกที่ท่าแขกทุกคน แล้วก็ดูวิวไหลเรือไฟที่นครพนมนะครับทุกคน พาทุกคนมาเบิ่ง นี่บรรยากาศนะครับที่ท่าแขก นี่บรรยากาศที่ท่าแขกนะครับ มองเห็นวิวข้างหลังเป็นไหลเรือไฟที่นครพนมนะครับ เฮาเลือกที่สิมาอยู่ท่าแขก เพราะว่าแถวนั้นน่าจะคนหลาย ก็เลยอยากมามีประสบการณ์ใหม่ที่ฝั่งลาวเป็นจั่งใดนี่ครับ คนเขาเจ้าลอยกระทงในวันออกพรรษาทุกคน นี่
พี่รอคนอยู่ พี่รอคนอยู่เนาะ
นี่ทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะ เก็บภาพบรรยากาศลอยกระทงที่ท่าแขกมาฝากทุกคนนะครับ ตรงนี้มันเป็นดินเละๆ เนาะ มันบ่ได้มีพื้นปูนนะครับ ก็เลยยากแหน่จักหน่อยนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ